เลย อุ้ยเงียบเลยอ่ะ
อะไรครับราคานี้เขาขายกันเงี้ย
แค่คำว่ารักยังดูก็สอบไป จะบอกไปคุยกับ
ใครรับ ruby sapphire ไหมครับเซตหนึ่ง
ที่รัก ตัวสักก่อนไหม มันทำอยู่ตรงนั้นมันคงไม่ต่างกัน
เพชร sapphire
นี่เน็ตกากเหรอ อืม เน็ตผมกากเหรอ ไอ้เงี้ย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  แค่คำว่ารักยังดูก็สอกไป จะบอกไปคุยกับสุดที่รักก็ตัวสักก่อนไหม ถ้ามันอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้ มาทำมาแต่ก็ทำนัดมันจะยังรัก เฮ้ย stream ผมกระตุกวะ ทำไมเฟรมผมตกวะ อืมเฮ้ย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 โอ้รถแม่งก็จะพังอยู่แล้วชีวิต สบายเธอไม่ช่วยใจ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อใจ เฮ้ย
พี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่แจ็คอยู่ไหนครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเงินกูมีห้าแสนเออ
อยู่เลเวลล่างครับ
ไม่เป็นไร แม่งไม่น่าตีกูเลยเงินมีห้าแสน แต่ตัวดีกว่า แหวน แหวนทีมผมแหลกปะ หน่วงอะไรวะ หน่วงอะไรอ่ะ
ปุ้นงัดร้านอีกสองนาทีนะกดได้
อืม
มีใครไปงัดร้านไหม กล้าอยู่ไหนกล้า
ร้านแต่งตัวพี่
ฮะ
ร้านแต่งตัว ร้านเสื้อผ้า พี่จะเล่นร้านไหนอ่ะพี่มารับที่ลานลาดกลาง
ได้
ปูนครับเบียร์เอ้ยปูนครับพี่เบียร์
จะเล่นปูนหรือร้านเนี่ย ยังไง วันนี้เน็ตไม่ดีเหรอวะทำไมบินเรทตกอ่ะ ไม่มีผลจะแซบเลยนะ
กล้ากล้าที่พี่ไปรับแป๊บ
ด้วย
อยู่ แลนเหลืองใช่ปะก็
หลอดกลางพี่ใช่ อืม
วิ่งออกมาวิ่งออกมาที่ไหน
อยู่นี่อยู่เนี่ย
ขึ้นขึ้น พูดร้านปั๊มนะ
ปูนไหมเล่นปูนดีกว่า
ไปลุกไหนอ่ะ
เก็บซาเดี๋ยวไปเล่นลูกซาไปให้ลูกเก็บซา
เล่นลูกเนินนะพี่ ไอ้เหรอลูกเนิน เฮ้ยพี่คนดู สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่นชิคาโก้
ตีมันครบอย่างเหรอ
ไม่รู้อะพี่ แค่คำว่ารักยังดูก็ต่อไป ทีมผมกระตุกปะ เน็ตผมไม่ดีอะ frame rate หล่นเนี่ย แล้วก็ bitrate ตก
มีตังสิบเอ็มทำอะไรดี
อะไรตกหมดเลย อืมให้ผมยืมแสนหนึ่ง
อะไรนะ
ตังค์ไม่พอส่งแก๊ง
แผ่นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ได้ได้แล้วนี่เองจะตีทำไมไวเบซื้อทำไม
เออเมื่อกี้ผมตีไปลืมดูเงิน
เออซื้อทำไมบ้าไป
แล้วคือแสนหนึ่งโอ้ลืมดู ตอนแรกมีประมาณเก้าแสน สุดท้ายหมดตัว เดี๋ยวขอมาลากันดูกระจอกปานพอบอกไปเคยกับสุดเสียรักของตัวกระกอมนะ น้ำตามันหยดลงน้ำมันคงไม่ต่างกัน เธอทำหัวใจผมพังไม่น่าทำไมงามงาม
ไอ้ดัดอยู่ปะ
อืมอร่อย กินโค้กหน่อย
ขอเสียงแต่ใจ ขอกำลังเสริมนะครับ
เดี๋ยวนะเราขาดกี่คนอ่ะมี
มีปุ้น
ปุ้นกับ เบียร์เอ้ยไม่ใช่เบียร์อะไรวะบูกำลังมา
อ่า
ขาดสองครับลูกชา
ขาด
กำลังไป
อืม อืม อืม
เก็บชาขวามือตัวทีอ่ะ
กี่คนนะครับพี่ชอบ
ตอนนี้มอลลี่มาแล้วขาดหนึ่ง
ครับ จะรุดไป ร้านใช่ไหมพี่
เออไม่ปูนครับปูน
โอเคครับได้ได้
ปุ้นเลยยังปุ้นกับบู
นับนับแล้วครับนับแล้ว
เฮ้ยเฮีย stream กูเป็นอะไรวะ ไอ้เหี้ย
นี่ใครเนี่ย จ๊อบเหรอ
ว่าไงพี่
อ้าวกล้าไปถอดหมวกมาอะ
นี่ถอดนี่เฉย
กล้า stream อยู่เปล่า
ๆโกพี่โก แต่เน็ตผมเหมือนเน็ตผมไม่ค่อยดีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ช่วงนี้เน็ตมันอะไรไม่รู้ฝนตกอ่ะอยู่ดีๆฝนมันก็ตกอ่ะ พี่เป็นไหมในกรุงเทพตกไหมเอ้ยพี่อยู่ตอนนี้อยู่ไหน
ตกตกก็ดีแล้วนะอยู่ปทุมกรุงเทพอะแหละ
อืม
แต่ก็ดีนะอากาศเย็นดี
เย็นพี่จะตกตอนเช้าผมตากฝนตากฝนทำงานอ่ะเอ้
<laughs>
ย แล้วบางที่คือแบบมันอยู่ดีๆมันแห้งใช่ไหมฝนมันตกอ่ะไฟมันดับอ่ะพี่
อืม
ที่ผมอยู่อ่ะ
จะต้องบอกว่าอะไรนะ ถ้ามึงมึงรู้จักกูไหมถ้ามึงไม่รู้จักกูอ่ะ
หืม
เอ้ยถ้ามึงได้รู้จักกูเดี๋ยวมึงจะหนาวนะ
เนี่ย หยังนี่ เอ้ยเอ้ยอ๋อ อ๋อเอาผม
<laughs>
get แล้วผม get ละ
เออ ถ้ารู้จักเดี๋ยวมึงหนาวนะ แล้วทุกวันนี้ยังเป็นแบบสิ่งนักบิดอยู่ไหม
ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยพี่ตั้งแต่รถล้มผมก็ไม่ได้ไปไหนเลย
อืม โรงหนังก็ไม่ได้เข้าอะ
อืมอืมนานๆทีพี่
น่าเสียดายเนาะ
<laughs> เสียดาย แต่ผมอยากดูหนังไอ้เนี่ย หนัง หนังที่มาใหม่อะพี่ พี่เห็นยังฮาราฮาราป่า
หนังหมีอะนะ
ไม่ใช่ป่าอะไรไม่รู้ว่าป่าฮาราฮารา หนัง
อะไรวะฮาลาฮาลา
คนฉันที่แสดงอ่ะคนเดียวกับธี่หยดปะ ไม่แน่ใจอ่ะ
คือเฮียแล้วปลาละ
กินอะไรจับจับจับอยู่เนี่ย
กินไก่ย่างฮะ
ไอ้ไอ้นี่ก็น่าดูนะไอ้เซียนพระอะ
เออใช่เซียนพระน่าดูใช่ใช่น่าดู
หืม ไอ้พานั้นร้อยล้านเหรอพี่
เออ
ต้องไปดูหนังอันนี้ทวง
เรื่องเฮียเลย
ไม่อ้าวไปหาดูทวงมันเป็น
แต่ผมไม่เคยดูธี่หยดเลยนะพวกพี่เคยดูกันไหม
มันเป็นมันมันเป็นมันเป็นนักมวย
ดู
แต่แบบอยู่ใน
ผมไม่เคยดูเลย
ไอ้ก้าไอ้ก้า
วงการอุบาทอะ
ว่าไงพี่ผมไอดี
เลขเดิมใช่ไหมเลข
ทำไม
ห้า
เดิมใช่ไหม
มีไม่ใส่รองเท้า
ใช่ใช่ไอดีเดี๋ยวไอดีผมส่งไปให้เลย
อดีเลขอะไรนะอดีเลย
โอ้ดิ
ห้าหกสามพี่
หัวสูงก็งี้แหละ
เนี่ย
อยู่แล้วไอ้เฮียกูไม่เคย
เนี่ยเนี่ยเราอยู่นิ่งๆก็ได้
อืมแต่กูมองต่ำไงเลยได้มึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห อย่าว่าพี่ผม
แรงโพแรงโพแรงโพ
แรงจริง
เออมึง มึงภูมิใจนะที่มีกูอ่ะถ้าไม่มีกูอ่ะกูจะเอาใครวะ
นี่
โอ้โห
สรุปกูหรือมึงต้องภูมิใจวะ
<laughs>
เน็ตเป็นอะไรวะ เน็ตมันขึ้นเขียวเขียวแดงแดงๆเนี่ยเหลืองเหลืองแดงแดง
เฮ้ยใครมี แผ่นจะตีไบเบ้ไหมผมมี
เอ๊ะ มันจะเริ่มแล้วเหรอทำไมเขาวิ่งใส่
ขายห้ากล่องนะ
อะไรนะแผ่นอะไรนะ
สี่สิบวิ
แผ่นอะไรนะขออีกทีแผ่น
มีปูนขายห้าอัน
ปูนส่งแก๊งหรือเปล่าเนี่ยพี่
ห้าอัน
แคนดี้อยู่ไหม
ปูนส่งแก๊งหรือเปล่าพี่โบ
อืมโอ้ยพี่คำนวณไว้ทุกอย่างแล้วชีวิตพี่
อื
เอาดีเอาดีอมข้องแก๊งมาเปล่า
ม
โอ้โห เย้ย
เอาละโอเคโอเค
ยังไงมันสั่นไหมตรงที่บูอยู่อ่ะ
ไม่สั่นเลยพี่
อืม
น้ำกระชอกไหม
แต่ตอนแผ่นดิน ตอนแผ่นดินไหวผมนอนอยู่นะ
แต่หนาวมากอะตอนเนี้ย
พี่ก็หลับ
ใช่ผมตื่นมาอีกทีบอกแผ่นดินไหวผมยังไม่รู้เลยเกิดอะไรขึ้นนอนหลับอยู่
พี่ก็หลับอยู่ เจอสีดำเราเจอสีดำเราเจอมา
เอ้ยแถบอีสานแถบอีสานไม่โดนนี่ถูกไหม
ใช่ลายหลักลายหลักเล่นเนี่ยมันรู้แล้วรู้รอดไปถ้าเราช้านี่เราก็ชนะหมดเว้ย
มามามา
เล่นไว้นะกล้าเล่นไว้นะ เดี๋ยวเพื่อนอยู่
โอ้ตาย เฮ้ยเอ้ยเน็ตเป็นอะไรอ่ะ โอ้เน็ตเป็นอะไรอ่ะโอ้ เกิดพี่เกิดเกิดไม่มีคนเห็น พี่ชุบหรือผมเล่น เกิดมาพูดนะ อืม ฮะ ต้นไม้เลิฟ เย้ย กูโดดตาย นี่อะไรอะเน็ตเป็นอะไรอะ